คุณเคยเล่นซ่อนแอบแล้วเจอดีกว่าที่คิดไหม ลองจินตนาการว่าคุณกำลังจะโป้งเพื่อน จะกลับมีมือเหี่ยวๆของใครบางคนมาแตะบ่าคุณจากด้านหลัง เรื่องราวสุดหลอนของเด็กชายคนหนึ่งที่การละเล่นในวัยเด็ก กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสยองขวัญที่เขาจะไม่มีวันลืม เมื่อปอบไม่ได้เป็นเพียงแค่ตำนาน จะกลับแฝงตัวอยู่ใกล้กว่าที่คิด ใต้ถุนบ้านของเขาเอง ทุกค่ำคืนที่เงียบสงัด มีเพียงเสียงประหลาด และสายตาของมันที่จ้องมองมาจากความมืด พร้อมกับคำว่าโป้มที่จะทำให้คุณขนหัวลุกทุกครั้งที่ได้ยิน เกิดอะไรขึ้นกับเด็กชายคนนั้น เขาจะรอดพ้นจากเงามรณะนี้ได้หรือไม่ และแท้ที่จริงแล้ว มันคือใครกันแน่ ร่วมพิสูจน์ความจริงสุดประพรึงที่จะทำให้คุณไม่กล้าอยู่คนเดียวในความมืดอีกต่อไป คลิกดูคลิปเต็ม แล้วคุณจะรู้ว่าบางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิด ปราบปอบคลั่งเขมือบคน เรื่องเล่าโดยคุณบิ๊กเอ็มที่คืนเผาผี Ghost Night